สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น หก ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะเสงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง กับกระแสข่าวหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งกับหนุ่มหล่อทายาทนักธุรกิจหมื่นล้านชาวฮ่องกง วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ถูกจับตามองอีกครั้งสำหรับ <coughs> นางเอกดังคุณแม่ลูกหนึ่งเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับความรักครั้งใหม่กับหนุ่มหล่อชาวฮ่องกงเอ็ดวินชวงนะครับ สุภาพบุรุษท่านนี้ที่ไม่เพียงแต่มีหน้าตาอันหล่อเหลายังมาพร้อมกับดีกรีทายาทนักธุรกิจหมื่นล้านเอ็ดวินชวงนั้นปัจจุบันอายุ สี่สิบ จบการศึกษาจากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการหลายบริษัท แนวธุรกิจก็เกี่ยวกับโฮลดิ้งด้านการลงทุนและอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกง <coughs> ความสามารถที่มากกว่านักธุรกิจก็คือเป็นดีเจเป็นเชฟด้านอาหารและเป็นนักกีฬาด้วยนะครับ <coughs> โดยเฉพาะฝีมือการทำอาหารนั้นเป็นหนึ่งในทีมของเชฟจากฮ่องกงที่เข้าแข่งขันในรายการ Iron Chef Thailand มาแล้วนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสนุกนิว เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากัน คุณเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าสองสี่ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบ ปีละกา อายุปัจจุบันคือ สี่สิบสี่ ปีกับ สิบเจ็ด วันนะครับ ย่าง สี่สิบห้า เรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกัน ช่วงอายุ สี่สิบสี่ ย่าง สี่สิบห้า คือราวกันยา หกแปด ถึงกันยายน หกเก้า เรื่องของความรักครั้งใหม่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยดาวศุกร์นั้นเป็นเดชในทางทักษากระทบพันธุ แต่ในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้าม ช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยมีความโดดเด่นเท่าที่ควรด้วยปัตตนิและพระเรียงในอังควิชาเป็นมูละในทางทักษะประกอบกับในดวงชะตาของคุณเจนนี่ในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าถือว่าโฉลกไม่ต้องกัน ด้วยตามพื้นดวงชะตาแล้วคู่โฉลกจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่าด้วยปัตตนินั้นกระทบปิตา ในส่วนของคุณเอ็ดวินชวงนั้นมีอายุน้อยกว่าคุณเจนนี่อยู่ สี่ ปี ส่วนนี้อาจถือว่าโฉลกไม่ต้องกันนะครับ จะว่าไปแล้วในดวงชะตาของคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั้นจะมีความโดดเด่นในช่วงในเรื่องของคู่ครองความรักจะอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบห้า ย่าง สี่สิบหก คือราวกันยายน หกเก้า ถึงกันยายน เจ็ดสิบ นะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เข้าเขตมรสุมแห่งความรักอย่างแท้จริง ถึงขนาดตกร่องป่องชิ้นกันเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับเอ็ดวินชวงถือว่าโฉลกไม่ต้องกัน แต่อาจจะมีการคบหาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ความชัดเจนในดวงชะตาของคุณเจนนี่นั้น ในเรื่องของความรักคู่ครองจะมีความโดดเด่นหลังจากกันยายน หกเก้า เป็นต้นไป ในช่วงนั้นต้องขอบอกว่าถ้าโสดจะเจอคนรู้ใจ แต่ถ้ามีคนรู้ใจอยู่แล้วก็อาจถึงขั้นตกร่องป่องชิ้น ลั่นระฆังวิวากันได้อีกครั้งเลยทีเดียว ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ